สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy kornoni นะอยู่กับเกม Homerun Clash ใช่ไหม นะครับเกมแนวเบสบอลนะครับตีโฮมรัน แข่งกันอย่างเดียว นะครับไม่ได้เล่นกันแบบ เก็บคะแนนกันเป็นทีมบลาๆนะก็คือตีแข่งกับคนอื่นเลยนั่นแหละ นะครับผมไปดูกันเลยนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมกดที่ Play Ball นะครับผมนี่เราจับคู่แป๊บหนึ่ง นะ มีไหม มาแล้วครับผมปะคะ สหรัฐอเมริกานะผมนี่ มีธงบอกมีธงบอก ตัวเกมไม่ต้องอะไรครับผมตีให้ตัวเองดีอย่างเดียวนะครับผมแข่งกับคนอื่น จะมีหลอดพลังด้านบนเดี๋ยวเข้าไปดู นี่ ตัวเกมก็คือกดค้างแล้วก็ปล่อย เล็งให้ถูก เป็นไงเรากูดโอ้โหฝั่งมัน perfect ว่ะ แต่ damage เขาแรงกว่าแน่นอนนะผม ส่วนด้านนี้จะเป็น skill นะผมกดใช้ไม่เป็นมันอาจจะใช้แบบ auto กูดกูดอย่างเดียวเลยเว้ย ปังกูดอีกแล้วไม่ perfect นะ แล้วก็มีเวลานะผม เกรสเรสโฮมรันดิโอ้โห จากฝั่งนั้นมัน เฮ้ย โอ้โหมีลูก หายเดี๋ยววะ ไม่ได้ฝั่งนู้นเขาแรงมากๆเลยนะ มาต่อเนื่อง อุ้ยฝั่งนู้นโฮมรันว่ะ เราอาจจะแย่นะครับผม มาดิ มาดิ KO ก่อนพี่น้องจบเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาใหม่ เจอคนเก่งอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> มาครับ ชาวโคเรียนนะครับผมนะ ไม่งงนะมา ที่มันใส่ option เหมือนกันเพราะว่าเขาแจกมานะผม มา ฝั่งมัน miss ว่ะ ตีเขาให้ ไม่แล้ว กูอย่างเดียวเลยเว้ย กูอีกแล้วอะไรวะ ไอ้ฝั่งเขา miss บ่อยว่ะ เขาอื้อหรือเปล่า มัน perfect ซะด้วยลองอื้อ หวด เฮ้ยมันโฮมรันแถวเนี้ย ยังไงโหย damage เบาๆ มาครับ เฮ้ย เบาหวิว โอ้โหมิสซะแล้ว โอเคหมดเวลานะเพราะตามนั้น damage เราเยอะกว่าก็รอดไปนะผม <laughs> นะอ่ะ กดผิด อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะผมมา เธอว่ายัง เจอพี่เมกาอีกแล้ว มา หุย เฮนรี่อ่ะ อุ้ยฝั่งนั้นโฮมรันว่ะ โอ้ มัน เล็งยังไงดีวะเนี่ย พอดีเป๊ะ มันต้องโฮมรันแล้วอย่างนี้ เกรดเหรอ โอเคมาโฮมรันว่ะ skill มากดได้ไหมไม่ได้นะผม มาดิ มาโอ้ยบึ้ดมิสซะอย่างนั้น โหโดนแซงเลย ก็คือ ตายแล้ว19 วิ เพื่อน ต้องโฮมรันสักที โอเคมา อย่างนั้นก็โฮมรันวะ โอ้โหแพ้ ฝั่งนู้นมันในนี่พอดี นะฮะ เอาไป ขึ้น โอเค เจออะไรเนี่ยฟรานนะฟรานช์ มาเพื่อน17 เกมวินไป4นะ ฝั่งนู้นโฮมรันว่ะทุกท่าน เอ้ย เบาหวิว ต้องงี้ดิวะ เอ้ย โอ้โห มิดชิดเลย มา ต่อไปเรื่อยๆก่อน ต่อไปเรื่อยๆ perfect ว่า มาดิ มาดิ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โฮมรันยาวๆ skill มาใช่ไหมหรือไง ไกลๆครับเราต้องน็อกมัน น็อกมันพี่น้องเรียบร้อยไหม นี่เรา ประมาณนี้ประมาณนี้ตัวเกมก็เล่นง่ายๆอย่างนี้นะครับ มาเกมสุดท้ายเรา เจอพี่เมกายแล้วเนี่ย ใช่ปะ เกรดก่อนเลยเปิด โฮมรันเหมือนกันว่ะ เบาหวิว บ้าเอ้ย ปูด ฝั่งนู้นมันโหด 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 โหมเราเหมือนกันเว้ย ฝั่งนู้นมันโหด นะ นี่ มา มันเอาคืนเหมือนกันปะ ฝั่งนู้นมันโหด มันเริ่มตีตื้น มัน ปลาอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งโฮมรันยาวๆเหรอ ตายหาแล้ว เกรดไป สวย สวย เฟร็กซ์ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ยังไงวะชนะแบบเฉียดฉิว นะก็มันไปอีกแบบนะผมแข่งแบบเรียลไทม์นะ ใครชอบนี่จัดได้เลยนะครับผมอ่ะ เรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่าก็จะมีพวก ไล่ด้านบนเลยแล้วกันก็จะนี้จะเป็นพวกรางวัล นี่ ดาวไปทำอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็น skill นะ อันนี้ไม่รู้คืออะไร นะต่อมาเป็น showcase นี่คืออะไรวะ อ๋อเหมือนมีตัวละครให้เลือกแล้วก็เล่นนะ showcase ต่างๆ ก็น่าจะเป็นการฝึกแหละ Challenge Mode นะครับก็ สามารถเข้าไป Challenge กับคนอื่นๆได้นะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ย Champion Mode นะครับผมน่าจะมีจัดแข่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกรับของรางวัลนะ อันนี้คืออะไรวะ ออนไลน์ละมั้ง ออนไลน์ได้ของ นะครับผม โอเคด้านบนเป็นจดหมายฮะ เกมนี้ก็จะแบบไม่มีออนะ เพราะว่าเหมือนเปิด เดี๋ยวอัพได้ละ โอเคครับผมมาที่ player นะครับ ก็จะมีตัวละคร เยอะแยะมากมาย stat ไม่เหมือนกันนะครับ ในการ เอามาใช้เล่นเบสบอล แต่ว่าตัวเราตอนนี้อัพได้อัพก่อน นะครับ ของเหมือนกัน ดูนะผมว่าตัวไหนแบบ status มันยังไงนะ 35 19 29 อะไรเงี้ย ลองอัพดู โอเค แล้วก็ต่อมาเป็น skill นะครับ ประมาณนี้สำหรับ Player นะครับ นะครับ ranking ไม่มีอะไรมาก ตามด้วย shop ก็ เข้าไปช้อปปิ้งของเติมเงินอะไรกันก็ได้ นะครับ แล้วก็คลับนะ เข้าปาร์ตี้ จะไม่ใช่ปาร์ตี้ join guild แล้วก็ World Star เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน โปรไฟล์เรามีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับผมก็ปรับแต่งกันเองนะ ถ้ายังเล่นอยู่ option เกมนี้มีเสียง กราฟิก ยังแค่ medium นะครับตอนนี้ ลิงก์กันเขาไหมก็ตามนั้น ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน นะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ นะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปละ